เชอะ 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 น้ำค้างพรมลมเย็นในยามดึก คำนึงนึกกฎลูกเสือเพื่อปรุงสมอง หนึ่ง มีเกียรติ สอง จงรักภักดีปอง สาม ประคองหน้าที่ สี่ มิตรคน ห้า สุภาพไม่งันงก หก เมตตา เจ็ด เชื่อฟัง แปด เรื่องราอย่าสับสน เก้า เป็นผู้มัธยัสถ์ไม่อับจน 10 กายตนประพฤติชอบวาจาใจ จำเอาไว้ เอาไว้ลูกเสือไทยน้องพี่ มี 10 ข้อเท่านี้ เท่านี้ จำไว้อย่าลืม แล้วสิปลื้ม โอ้ยสิปลื้ม หากเจ้าเจือจำไป พัฒนาลูกเสือไทย ให้ฮุ่งเรืองแน่เด้อท่าน เชอะ เชอะ นั่นนะเน้นเน้น